สวัสดีครับ ผมนิวจากช่อง YellowHead นะครับ และตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ YellowHead Podcast สำหรับเรื่องที่ผมจะมาเล่าในวันนี้นะครับ มันก็คือเรื่องของลายสะสมครับ เพื่อนๆเนี่ยมีลายสะสมกันบ้างไหมครับ สำหรับใครที่งงว่าลายสะสมเนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ ลายสะสมนะครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยมันก็คือคอนเซปต์ในการเก็บสะสมของเราครับ โดยที่เราเนี่ยจะเลือกและเน้นเก็บในสิ่งที่เราชอบ ตามคอนเซปต์ของเราเองก็ได้ หรือเก็บตามลายของ product นั้นๆก็ได้เช่นกันครับผม โดยที่เราจะพยายามซื้อสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ได้น้อยที่สุดครับผม เพราะบางทีซื้อมาแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปวางไว้ตรงไหนฮะสำหรับ podcast นี้นะครับก็จะพูดในฝั่งของ lego เป็นหลักนะครับ อย่างผมเองเนี่ย lego เนี่ยผมก็จะมีลายสะสมหลักของผมอยู่นะครับผม ซึ่งลายสะสมหลักของผมเนี่ยก็จะเป็น lego ที่เป็นซีรีส์ของ Marvel ครับผม แล้วก็เน้นไปที่ตัว Iron Man เป็นหลักนะครับ ผมเนี่ยก็จะซื้อ lego ที่เป็นธีม Iron Man ในเซตต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Helmet ตัว Mini Figure ตัว Lego Figure หรือเซต Hall of Armor อะไรต่างๆประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะพยายามไม่ซื้อลายอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ เช่น Star Wars เป็นต้นนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแฟนของ Star Wars นะครับ หรือเพื่อนๆบางคนนะครับผมลายสะสมหลักเนี่ยเป็นนักสร้างเมืองก็จะเน้นในการซื้อพวก modular กับพวกซีรีส์ที่เป็น city นะครับเอามาช่วยบิวกันสร้างเมือง หรืออีกคนนึงครับที่ผมเห็นแนวทางในการเก็บคอนเซปต์ในการเก็บเนี่ยชัดเจนมากๆเลย ก็คือพี่อิ๋วเนครอสเมลฟิสนะครับในสักคลิปหนึ่งที่ผมเห็นนะครับพี่เขานะครับมีคอนเซปต์ในการสะสมของเขาก็คือเขาจะเก็บ lego minifigure ของ Marvel ทุกตัวนะครับหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะเน้นเก็บแค่ Brickhead ก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งคอนเซปต์ของแต่ละคนนะครับก็จะต่างกันไปตามความชอบของแต่ละคนนั่นเองนะครับและเมื่อเพื่อนๆเก็บลายหลักไปสักพักแล้วนะครับแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเกิดมีความชอบบางอย่างเนี่ยเพิ่มขึ้นมา ตอนนั้นแหละครับจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าแตกลายขึ้นมาครับผมซึ่งเมื่อแตกลายแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นลายรองของเรา หรืออาจจะเป็นลายหลักทั้งสองลายเลยก็ได้ครับผม อย่างเช่นลายหลักของผมนะครับก็จะเป็น Iron Man นะครับผมแล้วก็ลายรองของผมเนี่ยก็จะเป็น Harry Potter นะครับแต่เวลาเลือกซื้อเนี่ยผมก็จะเน้นที่ตัว Iron Man ก่อนนะครับผม และการที่เรามีหลายลายนะครับแน่นอนว่าเงินในกระเป๋าเราเนี่ยก็จะบินออกได้ไวกว่าปกตินะครับผมเรามาดูข้อดีของการมีลายสะสมกันบ้างนะครับหนึ่งครับผมทำให้เราเนี่ยมีแนวทางที่ชัดเจนในการเก็บสะสมครับสามารถวางแผนการเก็บสะสมของที่เราต้องการเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ สองครับผมช่วยให้เราเนี่ย plan เรื่องการเงินและซื้อของต่างๆได้อย่างเป็นระบบครับผมตัวไหนไม่เกี่ยวเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องซื้อหรืออาจจะไว้ซื้อที่หลังเมื่อเราพร้อมแล้วก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ สามครับผม หลังจากที่เราเก็บสะสมมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้การ display ของเรานะครับดูสวยงามและเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นครับลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าทั้งตู้ของเรานะฮะสมมติผมเก็บ Iron Man เป็นหลักทั้งตู้ของผมเนี่ยทั้งชั้นเนี่ยก็จะเป็น Iron Man ในแบบต่างๆในหลายๆรูปแบบเรียงกันดูเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดผมมีตัว character อื่นๆเข้ามาปนด้วยเนี่ยแต่ถ้ามันมีไม่ได้เยอะพอที่จะแบ่งให้เป็นสัดส่วนนะครับดูโดดๆดูไม่เข้าพวกอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับผมเองเนี่ยผมชอบให้ทุกอย่างเนี่ยดูเป็นธีมเดียวกันมากกว่านะครับแต่จากที่พูดมาทั้งหมดนะครับไม่ได้แปลว่าเพื่อนๆที่ไม่ได้มีลายสะสมเนี่ยจะผิดหรือการมีลายสะสมเนี่ยมันจะดูเหนือกว่านะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับความชอบหรือความสบายใจของแต่ละคนเลยครับเพียงแต่แค่การมีลายหรือคอนเซปต์นั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสะสมของได้สนุกมากยิ่งขึ้นครับผมแต่ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีลายเป็นของตัวเองเนี่ยก็อย่าไปซีเรียสมันครับขอแค่เราเนี่ยได้สนุกกับสิ่งที่เราชอบได้สนุกกับ lego ของเราแค่นั้นก็พอแล้วครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีลายสะสมแบบไหนกันบ้างลองมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YellowHead ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ